มาเด็นไม่ใช่อยู่ที่อันนี้แล้วเนาะอยู่ที่อันนี้เป็นอะไรไหมคะโอเคอยู่นี่สึกสติไม่ดีเพราะว่าฉีกปอยนะคะโอเคก็ okay. คือ <c oughs> อ่ามิ้นบอกว่าโอเคปลอดภัยใช้ได้ทีนี้จะเชื่อไหมคะ, <c oughs> ะไม่มีใครเชื่อนะคะไม่น่าจะถึงเยอนะคะแล้วขอโัวแทนสองคนมามาลองให้ดูหน่อยว่าเฮ้ยกระฉีมันมันมันโอเคนะมันไม่เป็นไรมามาเลย โอ้ยกันใหญ่นะคะโอเคเนื่องได้คนหนึ่งมาเลยมาเลยโอเคอ่าโอเคค่ะโอเคคื่ออะไรคะพี่ช้างคืออะไรคะเชฟโอเคมึงชื่อเชฟโอเคมหมเด็กมาจากไหนคะอ่าปทุมใช่ไหมคะพี่ช้างมาจากไหนคะสำนักงานใหญ่โอเคให้เลือกให้เลือกดีกว่าเพราะมันต้องมีสองหน้าที่ใช่ปหล่ะหน้าที่แรกคือฉีดหน้าที่ที่สองคือ ใครจะทำหน้าที่อะไรอีกคะมามาเซฟตีครับททชีฟโอเค <laughs> มันเห็นแล้วไงว่าคนชีพปลอดภัยนะคะ <laughs> อ่ะโอเคพี่ชาก็เลยนำหน้าที่ในการตัดตัดกันเอาเนาะอ่าจะใส่ผสมกนะใส่จับครับเออโอเคอ้อมจะาไม่เซฟไม่เซฟสบายใจเฉื่อยเลยค่ะเบ๊บเอาถังกระเพิงเฉื่อ